สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับพบกับเกษตรเพิ่มทรัพย์อีกวาระหนึ่งครับ ครับวันนี้ก็เป็นวันที่ หก ครับเดือนพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับก็ เป็นโอกาสดีครับวันนี้ครับได้มาเยี่ยม นะครับ สมาชิก นะครับผู้นำเด็กซิน ครับที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทเด็กซิน ครับเป็น แร่โดโลไมต์ผสมมูลค้างคาว นะครับ วันนี้นะครับก็ได้มาพบคุณพี่ทุเรียนครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับคุณพี่ทุเรียนนะสอนเดชนะฮะ
ค่ะ
ครับคุณพี่ทุเรียน ตอนนั้นเราได้มาทำคลิปกันนะตอนปลูก นะเริ่มปลูกข้าวโพดเนาะ ครับปลูกตอนนั้น ได้กี่เดือนแล้วฮะพี่ทุเรียนพอจำได้ไหม
วันนั้นวันที่
วันที่เท่าไหร่ฮะ
ที่เท่าไหร่ทั้งยี่ ยี่สิบเก้ามกรา
อ๋อมกราครับมกรายี่สิบเก้าเนาะ
จ้ะ ยี่สิบเก้ามกรา
มกรากุมภามีนาเมษา
จ้ะ
พฤษภา
จ้ะ
ครับก็สี่เดือน
มันต้องสี่เดือนจ้ะ
สี่เดือนกว่าๆแล้ว เนาะ
เฮ้ยอันนั้นมันจะหมดมัน
เอาเอาเอาอันนั้นพึ่งเอายี่สิบเก้าเนาะก็สี่เดือนสี่เดือน
ยี่สิบเก้าเออต้องนับกุมภา
เออต้องนับกุมภาอ่าวันนี้วันที่ วันที่เจ็ดเนาะ
จ้ะ
วันที่เจ็ด นะพฤศจิกา
จ้ะ
นะครับก็เริ่มจะได้เก็บผลผลิตแล้ว
จ้ะ
นะพี่เนาะ ครับอ่าตอนนั้นที่เรา
ต้อง
ตอนนั้นรองพื้นด้วย อ่ามูลค้างคาวแร่โดโลไมต์ผสมมูลค้างคาวนะพี่เนาะ
จ้ะ
แล้วก็มีตัวอะไรนะดาวกระจาย
เออมีสองตัว
ตัวดาวกระจายแทนแทนยูเรีย
จ้ะ
นะแทนยูเรีย งามมากเลยเนาะ
จ้ะ
งามมากเลยแล้วก็อ่าพ่อบ้านเป็นไงภูมิใจไหม
ภูมิใจ
ภูมิใจมากนะครับเพราะว่ามันมันผ่านแรงอ่ะของพี่ทุเรียนเนาะ
เออ
โอ้แรงมากเลยที่ผ่านมา
เออ
เนาะแล้วก็อ่าเป็นให้น้ำใช่ไหม
ไม่ได้ตอนแรกอะให้น้ำตอนนี้ฝนมันตกใส่เลยไม่ได้ให้
อ๋อเลยโชคดีไป
โชคดี
<laughs> เลยโชคดีไปอ่าก็ใกล้จะเก็บเกี่ยวแล้ว
<laughs> จ้ะ
นะพี่เนาะ
คงไม่เกินวันที่สิบห้า
สิบห้าวันนี้วันที่เจ็ด
ห้า
อีกไม่กี่วันก็ได้เงินแล้ว
จ้ะ
เอ๊ะได้ได้สืบราคาไหมว่าข้าวโพดราคาเท่าไหร่
ตอนนี้แปดบาทกว่าแล้วโลละ
กิโลละแปดบาทกว่า
จ้ะ
ครับอันนี้เนื้อที่เท่าไหร่นะพี่ทุเรียน
ประมาณห้าไร่
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยอะสิบไร่
สิบไร่
จ้ะ
ไร่หนึ่งก็ได้ประมาณกี่ตันพอรู้ไหม
ไม่รู้เลย
เฉลี่ย
เขาบอกว่า ถ้าเกิดว่า
ได้ประมาณกี่โลกี่ตัน
ถ้ามันที่เสมอมันจะได้ประมาณไร่ละร้อยถัง
ร้อยถัง
เออ
ถังหนึ่งมัน
ตัน ตัน ตันห้านะ
อ๋อตันห้าใช่ไหม
เออ
ตันห้าก็
พันห้าร้อยกิโล
อ่ะพันห้าร้อยกิโล เอาแปดบาทเอาแค่แปดบาทเนาะเอาแปดบาทคูณ
จ้ะ จ้ะ
แปดห้าสี่สิบ
จ้ะ
นะฮะ แปดหนึ่งเป็นแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง ได้อ่า ได้ไร่ละหมื่นสองกว่า
ประมาณนั้น
หมื่นสองกว่าเนาะพี่เนาะ
จ้ะ
สิบไร่ก็เห็นเงินแสนแล้วก็โอเคยินดีด้วยพี่ยินดีด้
อืม
<chuckles>
วยครับอ่ามาใกล้ๆนิดนึงครับมาดู เม็ดข้าวโพดนิดนึง นะครับเนี่ยตรงนี้เม็ดข้าวโพดนะฮะก็ก็แกร่งดีนะพี่เนาะ
จ้ะ
แกร่งดีมันมันเป็นพันธุ์อะไรพี่
อือฮึ
อ่า
หก
อ่าข้าวโพดเลี้ยง
หกสองห้าสามมั้ง
อ๋อห้าพันหก ห้าสามเนาะ
จ้ะ
อ๋ออ้าวอ้าวอ้าว สวยครับสวยสวยมากเลย เสมอ
แต่ฝักนี้มันไม่ค่อยได้เกี่ยว
เออเสมอทั้งแปลงเลย
จ้ะ
อ่าเม็ดแกร่งนะฮะเม็ดแกร่งแล้วก็สำคัญไม่มี ไม่มีหนอน
ยังไม่มี
ปกติอ่าปัญหาของข้าวโพด
จะหนอนกินจะแหว่งแหว่งแหว่ง
เออจะหนอนเยอะ เออแหว่งแหว่งเนาะอันนี้ไม่มีนะครับไม่มีเลย
ไม่มี จ้ะ
นะครับเสมอเปี้ยเลยเห็นไหมฮะ
เนี่ย
อ่าดูนี้นิดนึง แกะเลย
แกะได้
แกะได้เนาะใกล้แล้วเนาะพี่เนาะใกล้ใกล้จะเก็บเกี่ยวแล้วไม่ไม่น่ามีปัญหา
ได้
เออนะสวยสวยสวย นะ ก็คาดว่านะครับคาดว่า น่าจะ ไร่ละตันกว่า
ประมาณนั้น
นะสิบไร่ก็
จ้ะ
มีกำไรแล้วพี่เห็นเงินแสนแล้วเพราะว่าสำคัญตอนนี้
อุ๊ย
อ่าปุ๋ยเคมีแพง
แพง
นะครับกระสอบหนึ่งเกือบ สองพัน แล้วพี่ทุเรียน
จ้ะ
แต่ของเด็กซินเรา อ่าไม่ไม่เท่าไหร่เอง
ยังไม่ขึ้นหรือขึ้น <chuckles>
พันสอง
<laughs> ครึ่ง ยังไม่ถึงครึ่งของอ่าปุ๋ยเคมีตามท้องตลาด
พันสอง
เอาเอาตัวตัวดาวกระจายนะฮะตัวดาวกระจายตอนนี้
ดาวกระจายพันสองเป็นเคมีชีวภาพ
อ่าเป็นเป็นอ่า อ่ากึ่งกึ่งนะครับกึ่งกึ่งอ่าเคมี นะครับอ่า ตัวนั้นเป็นใส่รุ่นที่สอง นะครับช่วง speed แต่ว่าไอตัวรองพื้นก็คือแร่โดโลไมต์ผสมมูลค้างคาวสุดยอดนะครับปรับดินนะฮะปรับดินให้ร่วนซุยนะพี่ทุเรียน
จ้ะ
นะครับดึงปุ๋ยเคมีที่เราใช้มานานๆน่ะ ที่ที่ดินไม่ปลดปล่อยธาตุอาหารให้ขึ้นมาใช้ นะครับมันถึงได้ผลผลิตดี นะครับดินเราร่วนซุย
จ้ะ
นะฮะกลับมาเป็นธรรมชาติเหมือนเดิม นะครับเป็นไม่เป็นพิษ นะต่อสิ่งแวดล้อม นะไม่เป็นพิษต่อผู้ใช้ นะครับก็ ยินดีนะครับที่จะได้จับเงินแสนอีกไม่กี่วันนี้วันที่เจ็ดวันที่สิบห้านะครับพี่ทุเรียน
จ้ะ
นะยินดีด้วยกับเกษตรยังไม่พอใช่ไหมพี่ทุเรียนพอซื้อสินค้าบริษัทเด็กซินเขายังโอนเงินคืนให้อีก
จ้ะ
ถ้าเราเปิดรหัส
จ้ะ
เปิดรหัสพี่ทุเรียนเปิดรหัสเท่าไหร่เท่าไหร่นะเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยมั้ง
เอ้ยก่อนนั้นอีกก่อนเจ็ด
ตั้งแต่
หก
ร้อยเป็นหกร้อย
ตั้งแต่
หกร้อยเจ็ดสิบ
หกร้อยเจ็ดสิบ
ปี ปีห้าหนึ่ง
ปีห้าหนึ่งเลยเหรอครับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
หกร้อยเจ็ดสิบ
ห้าหนึ่งหรือห้าศูนย์นี่แหละหนูเปิดอะ
หกร้อยเจ็ดสิบ
<laughs> ก็พี่ทุเรียนก็ใช้สินค้าบริษัทเด็กซินมาตั้งแต่ห้าน่าจะเป็นห้าศูนย์นะครับสองพันห้าร้อย
ตั้งแต่ เออ แล้วมันก็จะเว้นระยะช่วงคุณสมัยหายไป
ห้าสิบ <laughs> ครับอันนั้นไปไปเที่ยวไปเที่ยวต่างประเทศ
<chuckles>
นะครับก็นะครับขอฝากเอาไว้นะครับกับผู้ที่อยากจะทดลองใช้นะฮะแร่โดโลไมต์ผสมมูลค้างคาวหรือสินค้าบริษัทเด็กซินก็ขอฝากเอาไว้นะครับ
จ้ะ
นะได้ผลล้านเปอร์เซ็นต์
จ้ะ
นะครับถ้าไม่ดีนะคุณพี่ทุเรียนนะไม่ไม่ใช้สินค้าบริษัทเด็กซินนะ
จ้ะ
น่าจะสิบกว่าปีแล้วนะพี่เนาะ
โอ้
สิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าเกือบยี่สิบแล้วเนี่ย
เกือบยี่สิบปีแล้วนะฮะ
จ้ะ
สินค้าเขาดีมากนะครับสินค้าดีมากแล้วก็ผู้บริหารนะฮะหรือบริษัทเป็นของคนไทย
จ้ะ อยู่ได้ไม่ตายก็เพราะเด็กซิน
นะครับ อ๋อไม่ตายก็เพราะเด็กซินนะครับไม่ไม่ไม่ว่าเรื่องสุขภาพเนาะพี่ทุเรียนเนาะ
ใช่ เออสุขภาพอะ
ทั้งสุขภาพทั้งผลิตภัณฑ์พี่ทุเรียนทำมันสำปะหลังเนาะ
สำคัญ จ้ะ
แล้วก็ทำข้าวโพด
จ้ะ
นาได้ทำไหม
ไม่ได้ทำ
อ๋อตรงตรงนี้เขตลพบุรีนะพัฒนานิคมไม่มีนา
ไม่มี
มีเฉพาะไร่
มีมีนาแต่ไม่แต่ที่ตรงนี้ไม่มี
อ๋อเหรอฮะ
นาซอยสิบห้าสิบหกมี
สิบห้าสิบหกแต่ตัวเองไม่ได้ทำให้เขา
มันไม่มีเพราะว่าตรงนี้ซอยสิบสี่นี้น้ำมันขึ้นไม่ถึง
อ๋อตรงนั้นได้ทำไหม
ไม่ได้ทำ
อ๋อ
แต่ที่แต่ที่
แต่แต่ไม่ได้ให้เขาเช่าใช่ไหม
ไม่ใช่ที่หนูแต่แต่ที่มันเป็นที่นาตรงแถบนู้น
อ๋อที่ใคร อ๋อแถบนู้นเป็นที่นาอีก
ใช่
ไม่ไกลใช่ไหมฮะ
ใช่ไม่ไกล
ครับก็นะฝากเอาไว้นะครับกับทุกท่านที่อยากจะใช้สินค้าบริษัทเด็กซินนะถ้าอยู่ใกล้อำเภอพัฒนานิคมนะฮะก็นะเรียนเชิญนะคุณพี่มาหาคุณพี่ทุเรียนได้เลยนะฮะคุณพี่ทุเรียนตรงนี้เขาเรียกซอยอะไรฮะ
อ๋อ ซอยสิบสี่
ซอยสิบสี่
ซอยสิบสี่สายเอก
สายเอกเนาะพี่เนาะนะฮะชื่อเฟซชื่ออะไรพี่ทุเรียนคุณทุเรียนทุเรียนสอนเดชเลยเนาะ
จ้ะ
เฟซบุ๊ก เนาะ
จ้ะ
ครับก็นะฝากเอาไว้นะครับสินค้าบริษัทเด็กซินกับผู้นำที่อยู่กับเด็กซินมาหลายๆปีนะครับโดยเฉพาะตัวผมนะสมัยแป้นประหลัดหรือในนามเกษตรเพิ่มทรัพย์ครับก็เปิดรหัสกับบริษัทเด็กซินนะมั่นใจบริษัทเด็กซินนะครับตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกครับอันนี้ก็
โอ้
ยี่สิบ ยี่สิบกว่าปีแล้ว
เออ
นะครับก็ขอฝากเอาไว้ครับขอบคุณมากครับพี่ทุเรียนขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับ
จ้า